ตัดหน้าซ้ายว่าไงจะยังอยู่ยกเข้าไป โอ้ หมอปลาแม่
เป็นทรง
อายุสี่สิบนะเนี่ย ไม่ธรรมดาจริง ๆ นะครับ ใช่ครับ แบบว่าขึ้นเตะเหมือนเด็กสิบเจ็ดสิบแปดติดตามด้วยนะฮะแปดต่อหกว่าไงอุปีนิดนึงครับเจ้ากอฟตามยกเข้ามา เอาละครับ เป็นแต้มหรือเปล่าฟรีบอลหมอป่าโอ้โห
พี่เกียรติสามเมตรได้แต้ม
บอกว่าหัวเน็ตนะฮะ
สองศูนย์
สองต่อศูนย์ครับ หยอดลูกนี้หน้าขวา โอ้โห ปิ้นครับ เป็นแต้มหรือเปล่าเบียร์โยงเข้ามาพี่หมอ โอ้โห เข้ามาพี่หมอ โอ้โห ลูกนี้นะครับ
ได้แต้ม
แม่เตะลูกนี้ต้องบอกว่าเข้าลาย sunback นะครับ แต่ว่าหมุนตัวเตะได้สวยจริงๆฮะหมอปลานะครับ
มีมีสิบทีมนะครับ มีสิบทีม
โอ้โหซ้ายพี่นิดนึงสามโอ้โหพี่เกียรติ
โอ้โหพี่เกียรติ
โอ้โห โอ้โห สุดยอดครับแม่นี่ สดจริง ๆ ครับสี่เท่าครับ
เซตที่สองนะครับ ใครจะเป็นใครนะครับลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟแฟร์เลยนะครับเสิร์ฟแฟร์ล่างแรกเลยนะครับ
ยก
ยกสวย
เกียรติสามเมตร โอ้โห
สดจริงนะครับต้องเกียรตินะครับ
สดจริง ๆ ครับ
ผมน่าจะยก
อ่าพี่ตำรวจแม็กอะไรโอ้โหสายนิ่งครับหมอปลายกเข้าไปเกียรติสามเมตรปั๊บเขาให้ โอ้โห
แค่ดี
แม่เตะเตะเตะตั้งครึ่งสนามนะเมื่อกี้ปักเข้าไปโอ้ยังอยู่ครับหมอปลาพี่นิดนึงยกเข้าไปหมอปลาเตะโอ้โหสุดยอดครับ
จะเตะไปทางไหนเมื่อกี้เอา เลยนะครับ
แม่
กัดฟันเตะเลยนะครับลูกนี้
โอ้เยี่ยวตัวเตะนะครับ คือลูกมันอยู่ทางซันแบ็กนะ
ใช่เจ้าหลิวปทุมรัฐจะเสิร์ฟโอ้โหตัดเข้าช่องกลางมาหนุ่มพีรินสวยๆลูกนี้
โอ้โห
โอ้เตะดีมากนะครับ
ไป
โอ้ยสุดยอดนะครับลูกเตะนะครับ
ยก เรียบร้อย โอ้โอ้โห
สิบสามเท่า
สามเมตร สามเมตร
เราอยู่ใส่เรารถมึงเดียไปไว้เตานี่รถแห่เดีย
โอ้
สิบเจ็ดสิบหกเกมนักกีฬาเส้นหลังครับ เปลี่ยนแดน
โอ้มีเจ็ดสามอ่ะ มีเจ็ดสามให้ชมอ่ะ